อาจจะ มีพื้นฐานของมวยคาดเชือกมาเป็นพื้นเพตั้งศอกเข้าไปครับชิลีจมูกโด่งๆว่าไงดีคุณพิเชษ
โอ้โห สันจมูกอัด ไม่เห็นคำป้อยนะครับไม่รู้ว่าโดนอะไรนะครับ
เสียวไส้แทนครับ
ว่ากระจับกระจับหน่อย
อ่ะ
เชียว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 
โดนซ้ายไปทีหนึ่ง เปิดเกมรุกน่ากลัวนะครับ
นี่ครับ
นักมวยจากชิลี ทางด้านของบัสเตียนครับอ้าว ซอซาดักจังหวะ ซอซาปักด้วยศอกครับขวาตัดล่าง ซอซาตัวเล็กกว่านะครับแต่ว่าเรื่องของหัวใจเนี่ยนักชกเมียนมานี่เกิน 100% อยู่แล้วครับ
พันนี้นะครับ
ปล่อยออกมาตัวนี้แข็งแรงนะ
ใช่ครับมาพันนี้ไม่มีนะครับมาล่อไม่มีนะครับ มีแต่มาซิ่งอย่างเดียว เตะโดยนี่ครับ บัสเตียนครับ ประเภทเครื่องร้อนช้าก็จริง มาแต่เดินอย่างกับหุ่นยนต์เลยทีเดียวโอ้โหเตะขวานะครับโลโบคอปนะครับมาบัสเตียน
ตัวหนาตึบเลยนะครับ โอ้โหแข้งของเมียนมา ครับซอซา ซอซาโดนเหมือนกันไม่ใช่ไม่โดนนะครับ ดูดีๆครับ จะหล่นด้วยแข้งหรือจะโดนด้วยหมัดครับคุณพิเชษ
<laughs>
<laughs> มีหยุดชะงักเหมือนกันนะครับคุณเมื่อกี้โอ
มาแป้ลกๆนะ
ซอซายืนตัวแข็งแล้วยืนตัวนิ่งนะครับ
<laughs> มา
มีไหมชอชายาทนมีไหม
คิดได้คิดใหม่คิดใหม่
มีไหมชอชายาทน
อันนั้นชอชาอันนั้นชอชานี่ซอซา
ซอซานะ
นี่ซอซา
ซอซามาแบบแปลกๆครับซอซาเดี๋ยวสู้เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวไม่สู้ครับ เดี๋ยวยืนให้ต่อย งงๆหน่อยครับ ตอนนี้บัสเตียก็เลยชกแบบสบายๆนะฮะดูครับโอ้ยดูครับ แม่ซอซาวันนี้มา ไม่แข็งแรงครับ โดนเยอะแล้วออกอาการจุกครับ อ้าวซ้ายได้มา ไปซ้ายอ๋อแล้วครับสองที สองลงล่างอ้าวมีลุ้นแล้วเว้ย
เอา ยังไม่แน่
เอาเอ้ย
โอ้ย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 
คุณพิเชษยังไม่แน่นะเอานะ
โอ้ยโดนโอ้โห
มีศอกกลับด้วยเอาดิเอา
มาเป็นอะไร
มาดิมาเป็นละลอกละลอกคุณเบกกี้เอาครับมีช็อตมีบุกมีเอา
ไป
โอ้ย
ครับยังไงครับ
โอ้
กรรมการไปเตะกระจับไม่เป็นไรลูกเตะไม่ผิดนะครับฝ่ายรับต้องรับให้ได้แต่ว่าอย่าเจตนาครับนั่นเองครับลูกผู้ชาย
ย
โอ้
แม่
โห แม่ลูกนี้เป็นข้อถกเถียงหรือเปล่าคุณพิเชษหลายๆคนบอกว่า ต้องดูให้ละเอียดนะครับลูกเตะ
มันแม่ดูแบบทุลักทุเลหน่อยนะครับแต่แกจู่ๆแกก็ยืนให้ต่อยทั้งนั้นอ้าวดูดิ
โอ้
แม่แต่บางจังหวะแกก็ออกแข้งซ้ายสวยครับ คือ คาดเดาลำบากครับซอซาไม่รู้ว่าใจแกคิดยังไงอยู่นะครับ
สไตล์มวยคาดเชือกแล้ว
เหรออ๋อ
นึกจะยืนนิ่งๆก็ยืนนิ่งๆครับดูครับ
<laughs>
อาจจะโดนซ้ายลำตัวตัดชายโครงไปก่อนครับจุกนะครับคุณพิเชษ
<laughs> เพื่อความอยู่รอดเพื่อความอยู่รอด
เพื่อความอยู่รอดเกรงเอาไว้เกรงเอาไว้
<laughs> เอาต่อย
แกตุ้ยใหญ่เลยตุ้ยใหญ่เลยเอ้า
มีต่อยหมัดนะครับ
ตุ้ยท้อง
ตีเข่าไปทีครับ
แกมีศอกกลับด้วยโอ้ เอามั่วดีดีครับซอซา
อ่ะนี่ครับลุ้นกันแบบมัวตัวเหลงไปดีเข่าซ้ายครับมาบัสเตียนตีเข่าขวาตี
แหม
ดูให้เป็นกีฬาคุณเมื่อกี้ดูให้เป็นกีฬา
เข่าขวาไปที
import มาจากชิลีกับเมียนมาครับ ต่อยให้ชาวไทยดูชาวต่างชาติชอบนะครับดูครับ นี่ครับยืนแลกกันตลอดครับเอามา วางแข้งเอาไม่โดนท้องนี่มีอาการไม่ดีเอาโดนซ้ายก็งอเหมือนกันงอเหมือนกันเอาดิมาดิเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วคุณพิเชษมาอีกแล้วแลกอีกแล้วครับเมียนมา
โอ้โห นี่ไม่ได้เขียนบทนะครับไม่ได้เขียนบทนะครับคือไปโดยธรรมชาติครับ
ไปทางมุมน้ำเงินครับ
บัสเตียนสอบุญมีฤทธิ์ย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในแบบฉบับ3ยกมวยไทย